สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาพบกับนะคะวิชาภาษาไทยนะคะ ก็คือกับคุณครูนิสานะคะทีนี้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นั้นนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันนั้นในเรื่องของคำกริยานะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมาให้นักเรียนนะคะดูอ่านเรื่องไปพร้อมๆกับครูนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนลองสังเกตนะคะว่าอักษรนะคะที่มีนะคะสีชมพูนั้นนะคะว่าเป็นคำชนิดใดบ้างนะคะมาดูพร้อมกันเลยค่ะ เอาเรื่องอนาคตของชาตินะคะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เด็กๆทุกคนจึงควรขยันหมั่นเพียรในการศึกษา เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ดีและเก่งของครู และสำคัญที่สุดคือ เป็นคนดีของสังคมในอนาคต โดยรู้จักทำประโยชน์ต่อสังคมรอบข้าง เพื่อมีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป เอาเรามาดูนะคะว่าคำที่ว่าเป็นอักษรนะคะสีชมพูนั้นก็จะมีคำว่าคือ ขยันหมั่นเพียร เป็น ดี เก่ง รู้จักทำ มี พัฒนา เจริญนะคะ เอาเรามาดูต่อว่าเอาคำเหล่านี้นั้นนะคะ จะอยู่ในชนิดของกริยาอะไรบ้างนะคะเอาทีนี้ต่อไปเอาเรามาดูกันเลยนะคะเอาจากที่เราอ่านมาจะพบได้ว่า คำว่าเจริญกับขยันหมั่นเพียรนั้นนะคะจะอยู่ในคำกริยาอากรรม ต่อไปพอเป็นคำว่ารู้จักทำพัฒนา จะอยู่ในคำกริยาสกรรม ต่อไปคำว่าคือ เป็น มี จะอยู่ในคำกริยาต้องเติมเต็ม และสุดท้ายนะคะคำว่าดีคำว่าเก่ง จะอยู่ในคำกริยาคุณศัพท์ค่ะ นะคะเมื่อเราได้คำตรงนี้นั้น ก่อนอื่นเราจะต้องไปเรียนรู้ในนะความหมายของคำกริยากันก่อนนะคะ ทีนี้ต่อไปเอาเรามาดูความหมายของคำกริยานะคะ คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการสภาพหรือการกระทำนะคะของคำนามและคำสรรพนาม ซึ่งเป็นประธานของประโยค ประธานคืออะไรคะ ประธานก็คือผู้กระทำนะคะ ซึ่งคำกริยานะคะที่เราจะต้องเรียนรู้นั้นจะมีด้วยกัน 4 ชนิดนะคะ เอาเริ่มจาก 1. คำกริยาอากรรมนะหรือเรียกว่าอากรรมกริยา ต่อไป 2. คำกริยาสกรรม หรือสกรรมกริยา ต่อไป 3. คำกริยาต้องเติมเต็ม หรือวิกาทัตตกริยา และ 4 คำกริยาคุณศัพท์นะคะต่อไปเราไปดูเลยว่าคำกริยาแต่ละชนิดนั้นมีวิธีการใช้แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจาก อากรรมกริยาหรือคำกริยาอากรรม ก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับนะคะหรือว่าไม่ต้องมีกรรมตามหลังก็เป็นกริยาที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้วนะคะเช่นคำว่า นอนหลับ นั่ง สนุก ป่วย เงียบเหงานะคะตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ขึ้นประธานคืออะไรประธานก็คือดวงอาทิตย์ส่วนคำว่าขึ้นทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เป็นกริยานะคะของประโยคนี้นะคะ ประโยคต่อไป ต้นกล้านอนหลับต้นกล้าก็ทำหน้าที่เป็นอะไรคะทำหน้าที่เป็นประธานส่วนนอนหลับนั้นทำหน้าที่เป็นกริยาซึ่งเป็นกริยาที่มีความสมบูรณ์อยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารับนะคะประโยคต่อไปคือ นักเรียนสนุกที่ได้ทำโครงงานในประโยคนี้นั้นประธานก็คือคำว่านักเรียนกริยาก็คือคำว่าสนุกครูถามต่อแล้วคำว่าที่ได้ทำโครงงานทำหน้าที่อะไรคะ คำว่าที่ได้ทำโครงงานนั้นเราไม่ได้ถือว่าเป็นกรรมแต่เขาเรียกว่าเป็นตัวขยายค่ะ ทีนี้ต่อไป ในชนิดที่สองคำกริยาสกรรมหรือสกรรมกริยาก็คือเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมตามหลังเพราะว่ามันเป็นกริยาที่ไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเองเมื่อไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเองมันก็ต้องเป็นอย่างไรคะใช่ค่ะมันก็ต้องมีกรรมตามหลังหรือว่ามีกรรมมารองรับเอาแล้วกรรมคืออะไรกรรมก็คือผู้หรือสิ่งที่ถูกกระทำนะตัวอย่างเช่นเอาคำว่าตัก คำว่าเตะ คำว่าขายคำว่าใส่ คำว่าขับและคำว่าแกะสลักเห็นไหมคะเอาจากตัวอย่างประโยคเช่นตั้มตักน้ำในโอ่งเอาในประโยคนี้ประธานก็คือคำว่าตั้มกริยาก็คือคำว่าตัก เอาตั้มตักตักอะไรตักน้ำแสดงว่าน้ำนี้ก็ต้องเป็นกรรมนะคะซึ่งเป็นสกรรมกริยาเอาต่อไป นุชแกะสลักแตงโม เอาประธานก็คือนุชเอานุชทำอย่างไรนุชแกะสลักแกะสลักก็คือกริยาส่วนแตงโมแกะสลักอะไรแกะสลักแตงโมแตงโมก็คือกรรมเพราะเป็นนะสิ่งที่ถูกกระทำเห็นไหมคะเอาประโยคต่อไปน้องเตะฟุตบอลน้องเตะฟุตบอลประธานก็คือคำว่าน้องส่วนกริยาก็คือคำว่าเตะเตะอะไรเตะฟุตบอลฟุตบอลก็ต้องทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ ทีนี้นะชนิดต่อไปชนิดที่3 คำกริยาต้องเติมเต็มหรือเรียกว่าวิกทัตตกริยาเอาโดยคำกริยาต้องเติมเต็มนั้นนะคะนักเรียนจำไว้เลยว่าเป็นกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตัวเองไม่มีเนื้อความคือไม่มีความหมายในตัวเองจะต้องนะคะใช้เป็นกริยาของประธานตามลำพังไม่ได้ฉะนั้นต้องมีคำนามหรือบุรุษสรรพนามตามหลังเสมอซึ่งกริยาชนิดนี้นั้นให้นักเรียนจำไว้เลยว่า ไม่ถือว่าเป็นกรรมนะคะเช่นคำว่าเป็นเหมือนคล้ายเท่าคือมีเกิดปรากฏโดยนักกริยาชนิดนี้นั้นเราจะเรียกอย่างว่ากริยาเปรียบเทียบนะคะเอามาดูตัวอย่างกันเอาเช่นคุณน้าเป็นพยาบาลนะคะเอากริยาเติมเต็มหรือวิกทัตกริยาก็คือคำว่าเป็นนะคะส่วนคำว่าคุณน้านะคะคุณน้าเป็นอะไรเป็นพยาบาลพยาบาลก็ทำหน้าที่นะเป็นตัวที่มารองรับซึ่งเป็นคำนามนะคะต่อไปประโยคที่สอง ทาราเหมือนพ่อเขาชอบเล่นเทนนิสกริยาอาศัยส่วนเติมเต็มก็คือคำว่าเหมือนคำที่มารองรับก็คือคำว่าพ่อนะซึ่งเป็นคำนามของประโยคนะคะต่อไปประโยคที่สาม เอาครอบครัวมีความเข้าใจเพราะทุกคนพูดคุยกันในประโยคนี้กริยาเติมเต็มก็คือคำว่ามีนะคะทีนี้ต่อไป ในชนิดที่4เขาเรียกว่าคำกริยาคุณศัพท์เอาคำกริยาคุณศัพท์เป็นอย่างไร ก็เป็นคำกริยาที่แสดงคุณสมบัติหรือแสดงสภาพของคำนามหรือคำบุรุษสรรพนามซึ่งจะต้องทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ทีนี้ต่อไปเช่นคำว่าฉลาด สวยเก่ง ดีเชี่ยวชาญสวยงาม นักเรียนฟังนะคะว่ากริยาคุณศัพท์นี้มันก็คือคล้ายๆกับเป็นนะคะเหมือนกับคำวิเศษนะคะตัวอย่างเช่นนักเรียนฉลาดเพราะตั้งใจเรียนกริยาคุณศัพท์ก็คือคำว่าฉลาดนะคะ ทีนี้ต่อไป พวกเขาเชี่ยวชาญการทำนา กริยาคุณศัพท์ก็คือคำว่าเชี่ยวชาญซึ่งตามหลังคำว่าเขานะพวกเขาก็คือคำสรรพนามต่อไปแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมักมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเอาในประโยคนี้นั้นกริยาคุณศัพท์ก็คือคำว่าอะไรคะก็คือคำว่าสวยงามนะคะทีนี้ต่อไป นะคะทีนี้นะคะหลังจากจบนะคะ4ชนิดตรงนี้นะคะเรามาสรุปกันนะคะว่าฉะนั้นสรุปว่าคำกริยานะจากตรงนี้นั้นจะต้องประกอบด้วย4ชนิด ชนิดที่1คือคำกริยาสกรรมซึ่งเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมตามหลังจึงจะได้ใจความสมบูรณ์ ต่อไป2คือคำกริยาต้องเติมเต็ม เป็นกริยาที่ใช้ตามลำพังไม่ได้ต้องมีคำนามหรือคำบุรุษสรรพนามมาตามหลังเสมอค่ะ ต่อไปชนิดที่3คำกริยาอากรรมก็คือเป็นกริยาที่มีความสมบูรณ์อยู่แล้วไม่ต้องมีกรรมตามหลังนะคะชนิดที่4คำกริยาคุณศัพท์จะเป็นกริยาที่แสดงคุณสมบัติหรือแสดงสภาพของคำนามและคำบุรุษสรรพนามแต่ตรงนี้นั้นนะคะคุณครูขอเพิ่มเติมอีกหนึ่งชนิดนะคะก็คือกริยานุเคราะห์หรือกริยาช่วยนะคะกริยานุเคราะห์หรือกริยาช่วยคืออะไรก็คือกริยาที่ทำหน้าที่นะคะช่วยเหลือกริยาหลักในประโยคให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นแต่เมื่อเราตัดออกไปประโยคของเราก็ยังคงมีความหมาย นะเหมือนเดิมครูยกตัวอย่างประโยคนะคะเช่นนักเรียนกำลังเรียนหนังสือครูถามว่าในประโยคนี้นั้นนักเรียนตัดคำไหนออกไปได้บ้างและประโยคมีความหมายเหมือนเดิมนะคะแน่นอนค่ะเราตัดคำว่ากำลังออกไปเราตัดกำลังออกไปประโยคจะเหลือว่านักเรียนเรียนหนังสือเห็นไหมคะประโยคก็ยังมีความหมายเหมือนเดิมฉะนั้นแสดงว่ากำลังคือกริยานุเคราะห์ค่ะ เมื่อเราเข้าใจเนื้อหาแล้วนะคะต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดนะของเรื่องคำกริยานะคะพร้อมๆกัน ที่เรามาดูเลยค่ะ น้องมาดูก่อนนะเขาบอกว่า คำที่เขากำหนดมามีคำว่าบินคำว่าดีคำว่าระวังคำว่าเป็นคำว่าเหมือน เดี๋ยวนักเรียนจะต้องนำ5คำนี้นะคะไปเติมเป็นคำตอบและนักเรียนจะต้องบอกด้วยว่า ในแต่ละข้อนั้นเป็นกริยาชนิดใดนะคะครูจะให้นักเรียนดูโจทย์ในแต่ละข้อก่อนนะคะเอาข้อที่1เอาลูกจุดจุดจุดแก้วตาดวงใจของพ่อแม่เอาชนิดของกริยาคืออะไรนะคะ ทีนี้ต่อไป ในข้อที่2กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนให้ชาวเรือเอาจุดจุดจุดอันตรายจากการเดินเรือในระยะนี้ชนิดของคำกริยาคืออะไรนะนักเรียนหาคำตอบไว้ในใจนะคะ ต่อไปในข้อที่3เหล่าผึ้งและผีเสื้อเอาจุดจุดจุดว่อนอยู่ในสวนดอกไม้เอาชนิดของกริยาคืออะไร ต่อไป ในข้อที่4จงรักษาความดีจุดจุดจุดเกลือรักษาความเค็มเอาชนิดของคำกริยานะคะคืออะไร ต่อไป ในข้อที่ 5 นักเรียนจุดจุดจุดย่อมปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะของโรงเรียน ชนิดของคำกริยาคืออะไรนักเรียนคิดนะคะ ทีนี้ต่อไปเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้ไปดูเลยนะคะ ในข้อที่1คำตอบก็คือ ลูกเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ชนิดของกริยาคำว่าเป็นเมื่อกี้ครูบอกเลยนะคะว่าเป็นเหมือนคล้ายเท่าคือ ชนิดของกริยาคือ เป็นคำกริยาต้องเติมเต็มหรือวิกาทัตตกริยาค่ะ ต่อไปในข้อที่2กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนให้ชาวเรือ ระวังอันตรายจากการเดินเรือในระยะนี้ ชนิดของกริยาเรามาดูกันนะคะเตือนให้ชาวเรือระวังถามว่าระวังอะไรระวังอันตรายฉะนั้นประโยคนี้เราถือว่าต้องมีกรรมมารองรับคำตอบนะชนิดของกริยาก็คือ อากรรมสกรรมกริยาหรือกริยาสกรรมค่ะ ต่อไปในข้อที่3เหล่าผึ้งและผีเสื้อ บินว่อนอยู่ในสวนดอกไม้นะคะเอานะชนิดของกริยาเอาผีเสื้อเป็นอย่างไรบินเอานะบินเป็นกริยาที่มีความสมบูรณ์ชัดเจนอยู่แล้วฉะนั้นชนิดของกริยาก็คือกริยาอากรรมหรืออากรรมกริยานะคะต่อไปในข้อที่4จงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มเอาคำว่าเหมือนเหมือนคือกริยาชนิดใดคะเอาเหมือนก็คือนะเป็นกริยาต้องเติมเต็มหรือวิกทัตตกริยาค่ะ ต่อไป ในข้อที่5นักเรียนดีย่อมปฏิบัติตามกฎและระเบียบของโรงเรียนเอาคำว่าดีตรงนี้ชนิดของกริยาคืออะไรคะเอานะคะก็คือคำกริยาคุณศัพท์ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องคำนะคะเอากริยานะวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ